สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็จะประกอบ15 RCF นะครับตัวนี้ก็ไม้หนานะครับทำมาจากไม้อัดภูเขานะครับตัวนี้ไม้น่าจะไม้ 20 มิลนะครับตัวนี้นะผมจะมาประกอบแล้วก็จะให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงด้วยนะครับพี่ๆน้องๆก็ไดที่เราใช้ก็จะเป็น 51 นะครับ 51 Fighter นะครับก็ อันนี้ก็อลูมิเนียมอย่างดีนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้ได51นะครับตัวนี้ดอกที่เราใช้ก็จะเป็น15 Fighter นะครับอยู่ที่1,000 วัตต์นะครับตัวนี้นะ ไว้3นะครับน่าจะไว้3นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับพี่ๆน้องเป็นไว้พันนอกพันในนะครับก็จะอัดได้แรงกว่า ดอกทั่วไปนะครับที่ไว้เคียนแค่นอกนะครับตัวนี้ก็จะอัดได้แรงกว่านะครับส่วน network ที่เราใช้ก็จะเป็น2510นะครับตัวนี้นะ เราก็การใส่ใยตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ไว้ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ กลางนะครับกลางกับแหลมมันจะไม่มาปะทะและจะไม่มารวมกันนะครับแล้วจะทำให้กลางนั้นซัดขึ้นนะครับแหลมก็ซัดขึ้นนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบว่าอยากมี low หน่อยๆก็ปล่อยรวมเลยนะครับถ้าปล่อยรวมปุ๊บไปนี่ กลางก็จะ drop ลงมานะครับแล้วก็จะติด low หน่อยๆนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับพี่ๆน้องเดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วผมจะให้พี่ๆน้องได้ฟังเสียงด้วยนะครับ ครับผมก็จะให้พี่ๆน้องได้ฟังเสียง 15 RCF ตัวนี้นะครับส่วนเพลงลิขสิทธิ์ก็ยกให้เป็นเจ้าของเพลงไปนะครับพี่ๆน้อง แค่จะให้พี่ๆน้องได้ฟังเสียงว่าเฮ้ยเสียงมันดีจริงๆไหมไม่ใช่ว่าเราไปหากินกับเพลงเขานะแค่ว่า ตรงนี้ยอดวิวก็ยกให้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เข้าไปนะครับพี่ๆน้อง
ความฮัก มันเกิดขึ้นจากคนสอง คน เจ้าบ่คือสิมารู้ตนอายบ่เป็นหยัง เจ้าบ่เคยสิแค่หัวใจของอายก็สร้าง แต่ให้ขอไว้ก่อนเด้อนางอย่าฟ้าวจากไป อยู่ให้อายได้แนมเบิ่ง แม่นเอื้อมบ่ถึงก็บ่เป็นหยัง ใจเจ้ามีเขาก็สร้างสิยืนข้างทางส่งฮักไป ขอแค่ได้ฮักเจ้านั้นก็พอ มือใดมันท้อยังพอมีแรงใจ เฮ็ดได้แค่ฮักหาเจ้าข้างเดียวเรื่อยไปก็คุ้มหลายชีวิตนี้ได้เกิดมาขอแค่ได้ยิน
เสียงก็ให้พี่ๆน้องฟังไปแล้วนะครับก็ตัดสินใจได้นะครับว่าเฮ้ยเสียงมันดีไหมผมว่ารู้สึกว่ามันเสียงหนาๆนะครับตัวนี้ก็ ถ้าใครเอาไปเล่นเป็น full range นี่ติด low แน่นอนนะครับตัวนี้นะ สวยงามนะครับตัวนี้ 15 RCF นะครับผม ก็ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงไปแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใส่ก็กดซื้อสิครับ อะไรครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ